แม่เรามาเจอทูตกิจกรรมของเราปีนี้ หน้าตาดีทุกคนเลย น่ารักอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ ถามถามถึงแต่ละคนนะครับ รู้สึกไล่ไปทีละคนเลยเริ่มจากโฟร์ก่อนก็ได้นะครับ รู้สึกยังไงบ้างที่ปีนี้ได้มาเป็นทูตกิจกรรมในการช่วยกันปิดไฟลดการใช้พลังงานครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะเอ่อก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเราก็เอ่อรณรงค์กันมาตั้งนานแล้วโลกเอ่อที่ลดโลกร้อนนะคะ ไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกให้ใช้ถุงผ้าอะไรเงี้ยค่ะโฟก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ที่เป็นกระบอกเสียงที่ช่วยบอกกล่าวกับทุกคนนะคะ
ครับผม ต่อเลยครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับพีนะฮะปีปีที่แล้วก็ได้เป็น brand ambassador ของซีควินด้วยนะแล้วก็ปีนี้ก็รู้สึกดีที่ได้เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยโลกให้ได้พักสักนิด
ครับ ครับผมโอ้โหน่ารักมาก
ครับ
อ่าได้ครับขอบคุณน้องซอนครับอ่าคุณเฟรมครับ
ครับผมก็เป็นปีแรกครับผมก็ดีใจมากๆครับผมที่ได้มาร่วมปิดไฟลดโลกร้อนครับผมจริง ๆ ก็มีหลายวิธีที่จะสามารถลดโลกร้อนได้ครับผมแต่นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งในการประหยัดพลังงานลดโลกร้อนลดโลกร้อนได้นะครับ <laughs> ก็ดีใจมากๆครับผม
ครับอ่าน้องแพรว
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะและเป็นเกียรติมากเลยนะคะที่ได้มาร่วมรณรงค์แล้วก็ การปิดไฟ หนึ่งชั่วโมงเนี่ย แปลว่ามันทำได้ง่ายนะคะสำหรับดวงที่เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เราปิดนานกว่านั้นก็ได้นะคะในความจริงเราก็เราก็เปิดเฉพาะดวงที่เราใช้อยู่ในห้องเท่านั้นเอง
ครับ
เออ
นึกว่าจุดเทียน
หรือไม่ก็หนีไปอยู่บ้านเพื่อนก็ได้ครับประหยัดไฟ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นการประหยัดไฟ
ว่าเออเออเธอเรามาขอเปิดแอร์นะ
ก็พูดง่ายคือเฟียสก็ทำแบบนั้นบ่อยใช่ไหม
เออเธอวันนี้ไม่ได้เอารถมาขอนั่งรถไปด้วยนะ เออ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ่ะแล้ววันนี้เราคงได้ทราบกันถึงคอนเซ็ปต์ของปีนี้นะครับของ
ครับ
sixty plus Earth Hour นะครับที่เขาบอกว่า I will if you will พูดง่ายคือที่หลายๆท่านได้มีการกล่าวไปมีการท้ากันเธอกล้าท้าฉันกล้าให้แต่ละคนก็เป็นดาราศิลปินดังมีแฟนคลับเยอะแยะมากมาย
ครับ เออ
มุมซ้ายมุมขวาแบบนี้นะฮะนี่แค่บางส่วนนะครับยังมีอีกเยอะมากทั้งที่แบบเดี๋ยวนี้เหล่านี้ก็มีสื่อของตัวเอง
ถูกทวิตเตอร์
Facebook Twitter โอ้มากมาย
Facebook อะไรอย่างนี้ วันนี้อยากจะให้ศิลปินของเราแต่ละคนเนี่ยท้าเลยครับท้าแฟนคลับตัวเองหรือว่าท้าเพื่อนๆแฟนๆที่ดูรายการหรือว่าดูผลงานของเราอยู่ อยากจะให้ทำอะไร และเราจะเอาอะไรไปแลกเอองั้นมาถามที่โฟกลับไปที่โฟอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อเอ่อก็ของโฟนะคะ ก็ถ้าเกิดแฟนคลับโฟนะคะ หนึ่งพัน คนนะคะ มากดไลค์นะคะใน Facebook นะคะ ก็จะมีของขวัญมอบให้ค่ะแต่ว่าจะเป็นของขวัญอะไรนะอุบไว้ก่อนค่ะ
เออ
อืม
จะมีให้แน่ๆ
Facebook อะไรครับ Facebook อะไร
Facebook ของโฟอะไร
ของโฟอ่ะเออ อ๋อ Facebook ของโครงของโครงการ
อ๋อ Facebook ของโครงการ
การ
โครงการเออ
ของพี่ก็จะคล้ายๆกันนะก็คือ หนึ่งพัน คนนะที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือใครก็ตามนะที่มากดไลค์ใน Facebook นะฮะแล้วเดี๋ยววันจริงวันที่ สามสิบเอ็ดนะฮะพี่จะขี่จักรยาน จาก สยามมาที่เซ็นทรัลเวิลด์
เอออันนี้รวมกันต้อง สองพัน แล้วนะ
สองพันใช่
โอเคป่ะ สองพันแล้วนะ สองพัน สองพัน คนนะครับ
ครับ
อ่าน้องสอนน้องสอนน้องสอนท้าอะไร
ค่ะสำหรับซอนนะคะก็ในฐานะวันนี้พอสลันไม่มานะคะ ก็ จะ เอ่อมาพูดแทนแล้วกันค่ะก็คือ อ่าให้คนมากดไลค์นะคะใน ห้าร้อย ขึ้นไปนะคะก็วันที่
ครับผม
สามสิบเอ็ด นี้ค่ะก็จะมาร้องเพลงให้ฟังค่ะ
ซอน
เออ
เขาพันหนึ่งกันมาตลอดทำไมหนู
เธอต้องกลับเขาซีซอนเออเธอต้องบอกของเราพัน
ก็เดี๋ยว พันสองร้อยก็ได้
เปลี่ยนกันได้ง่ายๆอย่างนี้เหรอ
ค่ะ ค่ะอ่ะพันสองค่ะ
โอเค
ครับผม
ครับผมอ่ะ
ครับผมของเราก็มาด้วยกันครับเป็นแพ็คคู่ครับผมแล้วก็ตกลงวิธีกันแล้วว่าเราจะทำอะไร
เป็นเป็นแพ็คคู่นะคะ อ่า ก็ก็จะให้ แฟนคลับนะคะ
ใช่
ในวันงานก็ให้มาร่วมบริจาคเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้ว
ครับเตรียมมาจากบ้านนะครับไม่ใช่
เตรียมมาจากบ้านไม่ใช่ถอดตอนนั้นไม่ใช่นะคะ
ณขณะนั้น <laughs> ก็
แล้วก็จะมีการเล่นดนตรีอะคูสติกแท้ๆคือไม่มีลำโพงไม่มีเครื่องเสียงไม่มีไมค์คือเราจะร้องกันสดๆตรงนั้นให้ฟังเลย
ร้องแบบประหยัดพลังงานอย่างนี้ใช่ไหม
มีไฟ
ไป
ไม่มีไฟ
อาจจะต้องมีไฟนิดนึงเพราะว่าอาจจะมองไม่เห็นแถว
ก็
อ่า
จุดเทียนรนคางร้องแล้วกันดีไหม
โอ้ หลายหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องบริจาคเสื้อครับผม
อ่า เพราะว่านอกจากเราจะเป็นการให้ผู้อื่นแล้วนะคะเรายังให้โลกด้วยการลดขยะด้วย
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดเสื้อเก่าแล้วเรา ไม่ได้ใช้ครับผมก็อาจจะเป็นขยะแล้วก็อาจจะเกิดการเผาไหม้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์อะไรต่อไปครับผม
อ่า
ครับ ก็เก็บไว้ให้เป็นนำมาบริจาคให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น
ใช่ใช่
ครับแต่ว่าในสภาพดีนะครับไม่ใช่
ใช่แล้วอ่ะ
เป็นผ้าขี้ริ้ว
เอาแบบขอแบบซักแล้วด้วยนะครับ
สำคัญมาก ครับ อ่ะนะฮะก็เมื่อสักครู่มีการพูดถึงคุณพอสรันจริงๆน้องพอสรันนะครับเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งก็จะเป็นทูตของโครงการด้วยเช่นกันรวมทั้งคุณพีทพัชระจิรธิวัฒน์นะครับอีกสองท่านแต่ว่าวันนี้ติดงานไม่สามารถมาร่วมในงานแถลงข่าวได้แต่ว่าในวันที่สามสิบเอ็ดซึ่งเป็นงานกิจกรรมหลักเลยเนี่ย
ครับ
ที่จะมีการถ่ายทอดต่างๆตั้งแต่สองทุ่มครึ่งเนี่ยอีกทั้งสองท่านก็จะมาร่วมกันพร้อมๆกับทุกคนตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะครับวันนี้ยังไงก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับกระจายข่าวด้วยนะครับนะฮะวันนี้เราต้องขอขอบคุณนะครับผู้กิจกรรมของเราทุกคนนะครับขอบคุณนะคร
ครับขอเสียงปรบัมือด้วยนะครับขอบคุณคัรับ
บขอบคุณนะคร บ แหมต้องอย่างนี้สิ หน้าตาดีมีความสามารถและรักสิ่งแวดล้อมนี่คือคนที่เรารักจริงๆนะครับตอนนี้ครับ
ใช่ครับอ่ะสำหรับวันนี้งานแถลงข่าวครับก็ทั้งทีฮะต้องถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีของปีนี้ สองพันสิบสอง นะครับในการทำ